สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาพากันเรื่องแปลงมังพริกนะครับ
เบิ่งอีกแล้วแปลงบักพริกนะเบิ่งแนวอื่นเนี่ย
โอ้ย
สิเบิ่งหยังหันหน้ามาหากล้อง เว้าไหม
บึงกาลักน้ำครับ
เบิ่งกาลักน้ำเป็นหยังกาคือได้ลักน้ำ
ดูดไปซะ
เมิด <laughs> สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคน คลิปนี้เป็นคลิปที่ ได้ห้าร้อยซับแล้วครับห้าร้อยกว่าแล้วล่ะอืมก็ขอขอบคุณขอบคุณกันหลายๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามแล้วก็ กดไลค์นำหลายๆคลิปที่กดไลค์แล้วก็ หลายๆคลิปที่คอมเมนต์น่ารักน่ารัก ปั่นสู้กันฟัง อืมผู้ลางคนก็บอกว่าอัน มีอยู่อันนึง อันเล่าฮอดหนังอันมันเปื่อยยุ่ยมันเป็นหยังว่าซั่น ฟิล์มมันขาดจังว่าอืมหนังสมัยตะกี้มันเป็นจังซี่เขาสิใส่ฟิล์ม มันเป็นฟิล์ม มันสิบ่มีแผ่นซีดีเด้มันเป็นฟิล์ม หนังกลางแปลนน่ะนะปันเวลาออกพรรษาแล้วเขาสิเฮ็ดบุญพระเวทเฮ็ดหยังน่ะเขาก็สิเอาแนวมา คบงันฉลองกันนั่นล่ะเว้าง่ายๆ ก็สิมีหนังกลางแปลงแหน่มีหมอลำหมู่หมอลำกลอนซิ่งหมอลำกลอนประยุกต์ก็ว่ากันไป อย่าเฮ็ดห้วย
ประยุทธ์ติ
ประยุกต์ห้วยโอ้
หรือว่าลุงตู่ประยุทธ์
ห้วยอย่าหาเว้าจั่งซั้น ก็คือ เวลาสายไปคักๆนี่ครับเวลามันร้อนมากคักๆนะ มันสิเปื่อยยุ่ยอยู่เทิงจอพุ่นครับคือฟิล์มมันขาดเออมันร้อนเออมันก็เลยฟิล์มขาด
ทีมขาด ทีมขาด
เอออันนั้นละคือคือคือสาเหตุที่ว่ามันเบิ่งบ่จบนั่นนะเอออันนี้คืออธิบายสู่กันฟัง มื้อนี้ก็ เป็นอีกคลิปนึงที่ บ่ได้พาเบิ่งอิหยังดอกมื้อนี้คลิปนี้มาเว้าให้ฟังซื่อๆนี่แหละอืม เว้าไปตามภาษานี่แหละครับอืม อืมเว้าพื้นอันนั้นเว้าพื้นอันนี้ปันสู่กันฟังอืม ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนเออตั้งแต่สมัยพูนครับสมัยเรียนประถมพูนครับ สมัยเรียนประถมนี่ โอ้ยอย่าไปเฮ็ดจังว่าเฮ้ย โอ้ยนัวจักลูกไผดอกเว้ยอืมจังแม่นโพดแม่นโพด
เฮ้ย
เออ
ยังไม่ลูกแซดนี่เขาว่าผมเป็นลูก
นั่นฮอดไสแล้วล่ะ
ว่าทีมขาด
บ่แม่นฮอดไสหือ
แม่น
โอ้ฮอดประถม <laughs> เออ สมัย ผมเรียนนี่ ก็สิมีพัฒนาการ ทางด้านภาษาไทยนี่ มาเรื่อยๆ สมัยผมเรียนนี่สิเป็น มานีมานะปิติวีระมานะชูใจเป็นจังซั่นเด้แต่สมัยซุมื้อนี่จักมันหยังมานีมานะจักมันหายไปไสอีกแล้วอืม บ่เป็นหยังดอกครับสิอดทนอดกลั้นจนกว่าสิอดบ่ไหวคันอดบ่ไหวนี่สิมีการ ทำลายกันเกิดขึ้นบ่นี่ เฮ้อ เอออันเสียงดังแอกๆอยู่หั่นอย่าคิดว่าซัตเตอร์นะครับลูกสาวหล่าอืม ห้องซื่อๆนี่ล่ะบ่มีหยัง อืมก็สิมีเอาต่อ สิมีมานี่มานะเออ
เปลี่ยนใจละ
พอหลังจากมานี่มานะแล้วก็สิเป็นอิหยังหือเกี่ยวก้า เออสิก็สิเป็นเกี่ยวก้า พอหลังจากเกี่ยวก้านี่ข้อมูลหมดครับจักแม่ยังต่อ <laughs> เออจำบ่ได้แล้วเออเอาโอ้ขึ้นเสียกหลายขนาดเนาะพี่น้องอดเอาอดเอาอืม แล้วก็ หลังจากที่ พ่อ ต่อมานี่ครับเออเป็นอีกสมัยหนึ่ง
ลงโต วับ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 
ก็คือ เด็กน้อยซุมื้อนี่มาฮอดซุมื้อนี่เขาก็สิมีวิชาเสริมเข้ามา เออสมัยตะกี้นี่ภาษาอังกฤษบ่ได้เรียนเด้ เรียนกับพวนอยู่ป ห้า ป หกผมจังได้เรียนภาษาอังกฤษแต่ซุมื้อนี่ก็ถือว่ารากฐานโอเคอยู่อืมเริ่มให้เรียนภาษาอังกฤษ อืมตั้งแต่ปอนุบาลพุ่นครับที่เขาเอิ้นปขี้ไก่ปัว น้ำเพ่งเขานี่ล่ะเออเป็นซั่น อืม อันนั้นคือพัฒนาการทางด้านการเรียน เออ หลายๆหลายๆคนก็คันรุ่นเล่าข้าวเดียวคันสี่สิบอัพขึ้นคือผมนี่ก็สิ สิได้เรียนมานี่มานะอยู่ดอกครับแต่ว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่ๆบ่ฮู้จักดอกมานี่มานะจักไปไสล่ะ นี่หาไปไสก็บ่ฮู้อืม อันนั้นเว้าพื้นสมัยตะกี้ แล้วบัดนี้ ภาษาแต่ละภาษานี่บ้านเฮานี่มันบ่คือกันเด้ครับ อืม สรรพนามที่ใช้แทนสิงสาราสัตว์ต่างๆก็บ่คือกัน มื้อนี้สิมาเว้า เรื่องคำว่า คางคกครับ ภาษากลางเขาเอิ้นคางคกอยู่ เออแต่ว่าภาคอีสานภาคเดียวนี่เชื่อบ่เอิ้นบ่คือกันเด้ครับ คันส่วนมาทางสกลนครนี่เขาเอิ้นขี้กระตู <laughs> เขาเอิ้นขี้กระตู <laughs> คันทางบ้านผมเขาเอิ้นขี้กันคาก <laughs> แต่ทางภาคเหนือจะเขาเอิ้นหยังเออ มันเป็นจังซั่นพี่น้องทางภาคเหนืออัน ซอยคอมเมนต์มาเด้ออันคางคกน่ะเขาเอิ้นอีหยังอืมทางสกลนครนี่เขาเอิ้นขี้กระตูครับ <laughs> เออ
คางคกเขาเต้นกระรอก
ทางบ้านผมเอิ้นขี้กันคากมันเป็นจังซั่นตัวมันคือกัน
คางคกเขาเรียกว่ากระรอก
อืม มันเป็นคือเพลงเขาอีกล่ะเออเขาแต่งมาอืม อัน แล้วก็มีคำหยังอีกอ่ะเออ โอ้หลายคำอยู่คิดบ่ออกเดี๋ยวให้คิดออกยังก็สิมาเล่าสู่ฟังดอก เออคิดบ่ค่อยออกปานใดก็สิมาเว้าอันให้ฟังเรื่อยๆดอกเออเพราะว่าแต่ละภาษาท้องถิ่นมันบ่คือกัน เออ คือหมักฮุงก็แม่น หมักฮุงนี่ ภาษาอีสานเขาเอิ้นหมักฮุงอยู่ เออ แต่ว่าคันไปทางภาคเหนือเขาเอิ้นหมากหยังล่ะบัดนี้หมากก๋วยเตี๋ยวเพราะว่านั่นมันไปจังซั่นเออคันว่าผลไม้ก็ได้ เออแต่ว่าอีกหมากนึงเด้อผมฝากเป็นโจทย์ไปเนี่ยพี่น้องพี่นางอืมทุกภาคเลย อืม หนึ่งหมากข้อ สองหมากแง้วอืมภาคอื่นเขาเอิ้นหยังบอกแน่อืม ฮู้จักบ่ลูกหลานหมากข้อ หมากข้อคือหมากอิหยัง
อืม
งงครับข้อมูลใหม่อีกแล้ว
เดี๋ยวพ่ออย่าฟ้าอย่าฟ้า
<laughs> เออเอาบัดนี้พอแล้วพอแล้วอืมอำลาแฟนๆก่อนเออขอบคุณขอบคุณด้วย ฝากอีหยัง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อกด กดอีหยังอีกเหรอมันมีสุกก็กดให้นำเนี่ยอืม
กดกระดิ่ง
เออกดกระดิ่งนำอืมเพราะว่า
กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการแต้มคลิป
คันเวลาสิอัปโหลดคลิปใหม่ๆสิได้ฮู้นำกันสิได้ไปติดตามไปเบิ่งไปแย่งกันเอาสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนขอบคุณขอบคุณกันหลายๆครับสวัสดีครับ